เม็ดกระเทียมคือดำ สบายด
สบายดีี
พ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
วันนี้ก็มาพบพ่อส่องแม่น้องสิงคือเก่าพี่น้องกินข้าวนำกัน มื้อนี้
มีตำมะคุงทอดไข่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ตำบักหุ่งทอดไข่พี่น้องมันไม่ได้เกี่ยวกินเจียวไข่เด้อข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องข้าวจนสิคืนเพื่อจะได้กินข้าวพี่น้อง
เป็นคลื่นเลย อ่ะคือติดมือเนาะบัดนี้
จับไข่
ยังที่ใหญ่อยู่ได้นี่
ข้าวติดมือพี่น้องก็ได้นึ่งใหม่ ก่อนจะไปหาส้มกะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องสิงห์เด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้คือเก่าเด้อ อ่ะกินข้าวนำกันพี่น้องบ่สุบองแม่น
สุมองสุบอน
บ่อน
กินข้าวแซ่บๆนำกัน อืม
ยามได้ก็แซ่บเนาะ กินข้าวยาย
อืม
ตำบักหุ่ง ข้าวเช้า ข้าวเช้าพี่น้อง โพด ป้าน่ะยังบ่รวย ได้ยินเสียงเจ้า มันน่ะกระเตือนจ้ะ ข้าวเดียว เพื่อนบ้านทักทาย แคบหมูก็มีเนาะ
อ่ะแม่พี่น้องคำใหญ่ๆ
อืม
อืม ทอดไข่ ไข่สักหน่อยนี่แหละ สองหน่วยบ่
สามหน่วย
ไข่สามหน่วยพอแม่พี่น้อง
คนละหน่วยครึ่ง จ้า จ้า ผักกะหลายคักพี่น้อง
อืม
ผักเบิดตู้เย็นเลย อืม
แคบหมู
ผักบุ้งก็พอดีกิน
ยอดอ่อน
อืม
ผักบุ้งผักกระตบ ผักอีตบ
ไอ้ตัวพออีหินนะ
อืม
ในมันกระทินกะดำเนาะ เอาเข้าซ่องพิษแหละเอาออกมาใส่ลืมเอาเข้า
ลวกผักกะหล่ำ มากระโพดน้อย
ดอกกระดำ
หวาน สดน้ำคักๆ
กำลังคักพี่น้อง บ่เผ็ดปานใด แคบหมูก็แซ่บเนาะ
ปั้นข้าวเหนียว
ยังก็สิเบิดพี่น้อง
สดเนาะมื้อนี้โพดว่าสด
อืม
แซ่บเวอร์
แซ่บจนปากไหลพุ่น
มันหิวมันแซ่บเนาะ
อืม
ผักกาดขาว
แซ่บหลายพี่น้อง
ดอกกะหล่ำ ลืมพ่อแม่พี่น้อง
ตอนผักบุ้งเนาะ ผู้เก็บก็เก็บได้เก็บดีเนาะน้อยๆ
มันบ่เนาะน้อยๆน้อยๆไปเดียว มันไปส่งมากันตอนไปหับมากันเลยเนาะ เนี่ยนะป้าเหอะฝนตกคือสิงาม มันนี่มีแต่สดแต่ ไข่อะ คำใหญ่ๆเลย
โอ้ยขอโทษจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บอีหลี คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
มื้อนี้สิบ่ให้เหลือฮอดน้ำ อร่อยเด้
เบิดแท้เลยพี่น้อง
สดน้ำหลายเลยสิไปเผ็ดเนาะ
กินแนวเผ็ดๆนี่พี่น้อง ถ้าไปกินไข่เจียวปลาทอดบ่สิหายเผ็ดเลย
แคบหมู
กินของที่มีรสชาติมัน หายเผ็ดไว ถ้ากินของเย็นของหวานแฮ่งเผ็ด
เฮ้ยเผ็ดกินน้ำเย็นนี่อยากตายพุ่นแหละ
แฮ่งเพิ่มความเผ็ดอีก
คันกินน่ะบ่เผ็ดพอยากินน่ะ ยาบ่ได้เนาะ
ไข่เจียวก็แซ่บ เจียวใส่หอมหัวใหญ่ไป กินเหมือนพิซซ่าเลยไข่เจียว แซ่บหลาย อากาศฝนสิตกพี่น้องมืดตก
อากาศอึมครึมยิ่งนัก
อิ่มพี่น้องจ้า
มันบัวสุดๆนะ
อ่ะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง เผ็ดแล้วบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องสิงห์
กดไลค์กดแชร์
กดนานเว้าบ่ถึงได้กันเผ็ดแล้ว <laughs> เว้าผิด
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ให้แม่น้องสิงห์นำเด้อจ้าพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาให้กำลังใจกับขอบคุณหลายๆสบายดี
พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ บายบายพอกันคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณ